สวัสดีชาวราศีพฤษภแล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีพฤษภค่ะ ในต้นเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมันมีดาวเด่น นะคะ อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าร้อยเรียงกันได้สวยมาก แต่มันมีดาวคู่หนึ่งที่เข้ามาทำมุมกันตรงๆนะคะ ก็คือดาวพุธกับดาวเกต การสื่อสาร การเซ็นสัญญา การพูดคุยการเจรจา หรือแม้แต่ อยู่ในด้านลบ การโกหกหลอกลวง ดังนั้น ในเมื่อดาวเข้า ใครก็ตาม ที่มัก เจรจาด้วย ความไม่จริง ความหลอกลวง ดูซิว่า ผลมันจะเป็นอย่างไรกับชีวิตท่าน เพราะตอนนี้ ดาวพฤหัสบดีกับดาวมฤตยู ดาวคู่นี้ เหมือนที่เคยลงไว้ว่า มันเป็นคู่แห่งปัญญาญาณ ถ้าท่านไปโกหกหลอกลวงใคร ฟ้าจะลงโทษท่านไหม หรือถ้าท่านทำสำเร็จ ท่านจะรู้สึกอย่างไรหลังจากที่กระทำบางสิ่งบางอย่างลงไป โดยเฉพาะในคำพูดคำจา แล้วที่สำคัญ ดาวคู่นี้ ทำมุมต่อกันแล้วก็ยังทำมุม ต่อดาวราหูกับดาวมฤตยูกับดาวพฤหัสบดี ซึ่ง เป็นดาวที่ส่งเสริมให้ ก่อเกิดในเรื่องของ ของสติสมาธิบางสิ่งบางอย่าง ถ้าใครที่อยู่ในสายปฏิบัตินะคะ ถ้าใครอยู่ในสายปฏิบัติถ้าท่านปฏิบัติเคร่งครัดเคร่งเครียด ท่านเอาจริงเอาจัง ด้านบวก ลองซิว่า ท่านเกิดปัญญาญาณอะไรในชีวิต เพราะตอนนี้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ คุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตมากมายก่ายกอง เปลี่ยนไปลบหรือเปลี่ยนไปบวกขึ้นอยู่กับพื้นวาสนาส่วนบุคคลก็คือดวงส่วนบุคคลนะคะ ถามบางอย่างมาในคอมเมนต์ตอบไม่ได้ก็เลยไม่ตอบเลย นะคะไม่ตอบเลยถือว่าเป็นดีที่สุด ดังนั้น ในเมื่อดาวมันเกิดการ spark ในเรื่องของศีลสมาธิปัญญา สำหรับชาวราศี พฤษภลัคนาพฤษภในครั้งนี้ มันจะส่งเสริมให้คุณ ด้านบวกนำพาชีวิตตัวเองเกิดไอเดียปิ้งปิ้งปังปัง ทำอะไรโอ้โหอยากจะทำอะไร อยากจะจัดการอยากจะลงทุนอยากจะโหแบบ อยากจะ present ตัวเองออกข้างนอกโอ้ยโลกออนไลน์ <laughs> อ่าโดยเฉพาะใครที่ทำมาหากินกับโลกออนไลน์ นะคะดาวมันมาจริงๆตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนแต่คำทำนายเนี้ยมันคือเรื่องของปักแรกกรกฎาคม ถ้าใครบางคนที่อยากจะออกออนไลน์อะค่ะโดยมีการสื่อสารเข้ามาเกี่ยวข้องแต่มันมีข้อแม้ไงว่า คุณจะสื่อสารแบบแบบเฟกหรือสื่อสารแบบ แบบความเป็นตัวเป็นตนของคุณล่ะผลมันจะแตกต่างกัน ก็ขอให้ ทุกท่าน นะคะสื่อสารในเรื่องของความจริงถ้าใครอยากจะลงโลกออนไลน์เอาความรู้นะคะสมมุติคนเกิดวันอาทิตย์มีความรู้ในเรื่องการเงินการบริหารจัดการชีวิตด้านใดด้านหนึ่งก็เอาลงความรู้ให้คนได้รับทราบคนเกิดวันจันทร์ในฐานะที่คุณเป็นสายทานบารมีเป็นสายให้อยู่แล้วนะคะดูซิว่าการออกโลกออนไลน์ในครั้งนี้มันจะส่งเสริมให้คุณมีบุญเก่ามา สนับสนุนคุณเพียงใดคนเกิดวันอังคารโอ้โห อยากจะ present ตัวเองอยากจะออกบางท่านได้ได้ได้ไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็ไปคลุกอยู่กับบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนก็มีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นนะคะโดยเฉพาะคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง ก็คนวันอังคารช่วงนี้จะขยันขันแข็งคึกคักคึกคืนอยู่ในลักษณะนั้นคนเกิดวันพุธกลางวันพุธกลางวันเนี่ยค่ะ ในการที่ดาวพฤหัสบดีกับดาวมฤตยูเนี่ยกุมร่างคุณอยู่เนี่ยค่ะคุณกำลังสรรหาความเจริญเติบโตและดาวราหูส่งเสริมในเรื่องความสุขความสำเร็จและการเงิน การ present ตัวเองออกสู่สังคมในครั้งนี้ก็ขอให้ สื่อสาร ด้วยความ ความดีความงามความเป็นจริงเป็นจังนะคะคุณมีวิชาการอะไร นะคะคุณมีวิชาการอะไรที่จะเอาออกสู่สังคมออกสู่คนอื่นให้เขาได้เห็นหรือคุณจะเปิดหน้าเปิดตัวเปิดตนอย่างไรก็ขอให้เอาความดีความงามออกไปนะคะคนเกิดวันพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยค่ะ คำพูดคำจา การสื่อสาร ภาพลักษณ์ของคุณ ขอให้มีความเมตตากับคนอื่นให้ได้มากที่สุด คุณอยู่ในสายผู้ที่ต้องเมตตาเกื้อกูลเกื้อเอื้ออารี ช่วยเหลือสนับสนุนคนอื่นมากกว่าที่คุณจะได้รับกลับมานะคะและโดยเฉพาะการสื่อสารหรือใครที่อยากจะสมมุติว่ามีคนเข้ามาหาแล้วเขาปรึกษาปัญหาชีวิต ขอให้ออกคำแนะนำคุณมีลิขสิทธิ์ณตอนนี้ที่จะมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ มันอาจจะแก้เคราะห์ลดกรรมบางสิ่งบางอย่างที่เป็นปัญหาและอุปสรรคได้ไหม นะคะ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดเกิดวันศุกร์เนี่ยค่ะ ถ้าบอกว่าจะนำเสนอขายสินค้าบางสิ่งบางอย่างหรือแม้แต่เสนอขายตัวเองบางสิ่งบางอย่าง ก็ คือ ตอนนี้ ดวงของคุณกำลังถูกปรับ ให้มี mindset ให้มีมุมมองที่เจริญเติบโตขึ้น แต่ด้วยคุณเป็นคนที่ เป็นสายราคะจริต สายราคะจริตหรือเป็นคนโลกียะก็คือ คุณสรรหาความสุขทางโลกมากกว่าที่จะเข้าทางธรรม แต่เผอิญดาวมฤตยูเข้ามาและดาวพฤหัสบดีเข้ามาเนี่ยค่ะคุณจะต้องเข้าใจทางธรรม ดวงบังคับให้คุณอาจจะมีเหตุการณ์ที่เลวร้ายความไม่ดีไม่งามคน เหี้ยๆเข้ามาในชีวิตไหม ทำให้คุณได้เกิดบางสิ่งบางอย่างถ้าคุณคิดออกถ้าคุณถ้าคุณคิดได้และโดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมถ้าคุณคิดได้บางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นหนทาง นำมาซึ่งรายได้นะคะ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์นี่ให้ระมัดระวังคำพูดคำจามากที่สุด นะคะ อยากจะด่าใครอยากจะแช่งใครอยากจะอู้คิดนู่นนี่นั่นอะไรกับใครอยู่ช่วงนี้ค่ะขอให้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็คือพลิก คำพูดคำจาที่ไม่ไม่น่ารัก ไม่ดีออกมาเพื่อพลิกชีวิตให้ตัวตนของเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเข้ามาทับลัคนาราศีของคุณอยู่ นะคะราศีก็คืออย่างน้อยคุณก็คงจะได้เจริญเติบโตบางสิ่งบางอย่างขึ้น แล้วก็ ความมั่นคงแข็งแรงในบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะได้แต่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องการเซ็นสัญญาการติดต่อการเจรจาเหมือนที่บอกนั่นแหละคุมคำพูดคำจาคุมการเจรจาของเราไว้ให้มากติดต่อเอกสารเซ็นสัญญาใดๆไม่ว่ากับใครไม่ว่าใครจะมาให้เราเซ็นก็ขอให้ระงับไว้ก่อน คนเกิดวันพุธราหู พุธราหูเนี่ยค่ะมันมีงานมันมีการกิจกรรมที่จะต้องออกสื่อข้างนอก งานนั้นนำพาให้คุณออกไปข้างนอกพบปะหน้าตาผู้คนหรืออะไรก็แล้วแต่ คนเกิดวัน พุธราหูมันจะไปคล้ายคนเกิดวันศุกร์ คล้ายๆคนเกิดวันศุกร์แล้วก็คนเกิดวันเสาร์ประมาณนี้ค่ะ ดาวมันกำลังมาบังคับให้คุณนะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีคนไม่ดีเข้ามาไหม อาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเข้ามาไหม อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาให้คุณต้องแก้ไขสถานการณ์ไหม ในเดือนกรกฎาคมถ้าคุณมีความเพียรพยายามคุณมุมานะอูมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาที่ไม่น่ารักก็ยิ้ม มีใครมาด่าพ่อล้อแม่ก็ยิ้ม มีใครมาบูลลี่ก็ยิ้ม คุณบรรลุธรรมนะคะถ้าคุณทำได้ เพราะดาวบอกว่าคุณมีโอกาสจะบรรลุธรรมแต่บรรลุธรรมโดยการมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นความพยายามในต้นเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้คนเกิดวันพุธกลางวันเออพุธกลางคืนขอให้ หายใจเข้าลึกๆนิดนึงนะคะแล้วก็ สูสีกับคนเกิดวันเสาร์ไหมวันศุกร์ไหม คือ ดาวคู่นี้ที่มันปิดหัวปิดท้ายของราศีณปัจจุบันแค่ดาวจรนะคะ ไม่ได้ทำนายพื้นดวงของใครเป็นหลักนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปตรงกับท่านใด ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปตรงกับท่านใดหรือคำพูดมาทั้งหมดไม่ตรงเลยเพราะอาจารย์เลือกไม่ถูกช่องมาทำนายกับคุณ มันคือทำนายภาพรวมนะคะ ดังนั้นในเมื่อดาวพุธกับดาวเกตซึ่งเป็นดาวที่ส่งเสริมให้หนึ่งการเจรจาการสื่อสารคำพูดคำจาเอกสารสัญญาการ connection การ connection การนัดหมาย การเดินทางไปใกล้ๆเนี่ยค่ะมันอาจจะออกมากหน่อยสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ คิดให้บวก พูดให้เพราะ เซ็นเอกสารให้รอบคอบ การเดินทางไปไหนมาไหน ก็อย่าใจร้อน ถ้ามันมีเหตุการณ์ที่ด้านลบมันอาจจะผ่อนหนักเป็นเบา ใครที่มีพื้นดวงเป็นบวกอยู่แล้วก็คงจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นค่ะ